ค่ะมาต่อกันที่ชาวราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะคะ มาดูว่าเดือนมีนาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมปี 2565 นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างของชาวราศีกรกฎอ๋อชาวราศีกรกฎเขาบอกว่า ของชาวราศีกรกฎเขาบอกว่า อย่า อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบริวารมาให้แก้ไขหรือบริวารนำเรื่องมาให้เราต้อง กันช่วยกันแก้ไขเขาบอกอย่างนี้มันจะช่วยกันแก้ไขไปสำเร็จลุล่วงไว้ได้ไปได้ด้วยดีอย่าน้อยอกน้อยใจนะคะพยายามช่วยกันนะคะแล้วก็จะมีปัญหานิดนึงของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะถ้าชาวราศีกรกฎท่านใดที่ติดสินบนเอาไว้นะคะ ไปแก้ด้วยนะคะของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะเพราะไม่อย่างนั้นนะก็มันจะมีปัญหา บริวารจะนำปัญหามาให้นะคะของชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะถ้าติดสินบนอะไรไปเอาไว้แล้วนะคะให้แก้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยติดสินบนอะไรไว้นะคะให้ทักมาถาม วิธีแก้ไขส่วนตัวได้นะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ ส่วนเรื่องอื่น ไม่มีนะคะก็แค่ให้ระวังเกี่ยวกับ เรื่อง ขี้น้อยอกน้อยใจนะคะ ประมาณนี้แค่นั้นเองอันอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะก็ติดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องอาจจะมีการติดสินบนอะไรเอาไว้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะถ้ารู้ตัวก็แก้ไปแก้บนอันนั้นด้วยนะคะ พอแก้เสร็จแล้วเรื่องปัญหาเรื่องบริวารจะนำเรื่องมาให้นี่คือจะไม่มีนะคะของประจำเดือนมีนาคมนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะถ้าสงสัยอะไรทักมาถามส่วนตัวได้นะคะ